ครับผมในช่วงนี้นะครับพามาดูการปราบปรามยาเสพติดครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬครับถือว่าเป็นนโยบายหลักนโยบายหนึ่งทีเดียวครับกับการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลนะครับ โดยล่าสุดครับกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2108 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 ตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่นะครับเป็นบิ๊กล็อตเลยนะจำนวน 15 กระสอบครับมีอยู่ถึง 6 ล้านเม็ด ที่บริเวณท่าทรายเก่าพื้นที่บ้านดอนใหญ่ตำบลโคกกว้างอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬครับ วันที่ 26 กุมภาพันธ์เวลา 17 นาฬิกาครับที่ฐานปฏิบัติการกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2108 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 อำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานแถลงข่าวการตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่ครับจำนวนถึง 15 กระสอบด้วยกันเขาบอกว่าข้างในมีถึง 6 ล้านเม็ดครับแล้วก็รถยนต์กระบะยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีขาวป้ายทะเบียนครับใบไม้สบฤษี9007 สกลนครจำนวน 1 คันโดยมีพลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 พลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 นายจุมพจน์วรรณฉัตรสิริผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพลตำรวจตรีวินยูอำนวยสมบัติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬนายพินโยโคสิทธิ์ผู้อำนวยการปปส.ภาค 4 และตำรวจสภ.บุ่งคล้านรข.สถานีเรือบ้านแพงตชด. 244 และหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬได้ให้การต้อนรับและร่วมการแถลงข่าว สืบเนื่องจากวันที่ 25 ต่อเนื่องถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์เวลา 19 นาฬิกากองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 2108 หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ 21 และตำรวจสภ.บุ่งคล้าได้รับข่าวสารจากการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานข่าวในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบนำเข้ายาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือว่ายาบ้าครับไม่ทราบจำนวนข้ามมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่บ้านดอนใหญ่ตำบลโคกกว้างอำเภอบุ่งคล้าจังหวัดบึงกาฬเพื่อลำเลียงขนส่งเข้าสู่พื้นที่ตอนในจึงมีการบูรณาการกำลังวางแผนร่วมกับกำลังในพื้นที่ทำการซุ่มเฝ้าตรวจบริเวณท่าทรายเก่าริมฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งเป็นพื้นที่จุดเพ่งเล็งตามที่รับแจ้งครั้นเมื่อเวลา 20:20 น.ครับจึงตรวจพบรถยนต์กระบะสีขาวขับขึ้นมาจากริมแม่น้ำโขงเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวทำการขอตรวจค้นเมื่อรถคันดังกล่าวครับพบเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้เร่งเครื่องยนต์เพื่อหลบหนีขณะนั้นทีมนำทางของกลุ่มผู้ต้องหาได้มีการยิงใส่เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่จึงมีการยิงตอบโต้ไปหลายนัดและกระสุนครับถูกไปที่ท้ายรถยนต์ด้านหลังฝั่งซ้ายจำนวน1นัดจากนั้นคนขับได้จอดรถยนต์ทิ้งไว้และอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปพร้อมทีมนำทาง เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวนะครับตรวจพบสิ่งของต้องสงสัยจำนวน15กระสอบโดยผลการตรวจสอบเบื้องต้นพบเป็นยาบ้าบรรจุอยู่ภายในครับประมาณ6ล้านเม็ดแล้วก็มูลค่าเม็ดละเขาบอกว่า30บาทนะครับก็รวมกันมูลค่าสูงมากครับมูลค่ากว่า 180 ล้านบาท จึงได้ทำการตรวจยึดยาเสพติดและรถยนต์กระบะไว้เป็นหลักฐาน พร้อมประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานบึงกาฬเข้ามาเก็บรอยนิ้วมือแฝง ซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถพบหลักฐานบัตรประจำตัวประชาชนของนายกฤษดาแสนจันทร์อายุ 38 ปี เป็นชาวอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร และเป็นผู้ครอบครองรถยนต์คันดังกล่าว และอุปกรณ์เสพยาบ้าขวดเบียร์ขวดน้ำดื่ม จึงมีการเก็บตัวอย่าง DNA ส่งไปตรวจ เพื่อขออนุมัติจากศาลออกหมายจับต่อไป โดยหลังการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานเจ้าหน้าที่ได้นำของกลางทั้งหมดมาตรวจนับที่ฐานปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 2108 ขณะที่นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับพูดถึงในเรื่องนี้บอกว่าโดยที่ผ่านมากองทัพบกกองทัพภาคที่ 2 และกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้ยึดถือตามกรอบแนวคิดของรัฐบาลที่ว่าแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังทั้งระบบโดยการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดปราบปรามแหล่งผลิตและเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดการลดจำนวนผู้ค้าและผู้เสพรายใหม่และให้ความรู้เยาวชนถึงภัยยาเสพติดอย่างต่อเนื่องซึ่งกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้บูรณาการกำลังป้องกันชายแดนและทุกส่วนราชการในพื้นที่ร่วมกันสกัดกั้นป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้ายาเสพติดตามแนวชายแดนจนเกิดผลสำฤทธิ์สามารถตรวจจับกุมยึดในกรณีสำคัญหลายครั้งและครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จและต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกันเป็นอย่างดีจนนำมาสู่การจับกุมดังกล่าวสุดท้ายขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในพื้นที่ช่วยแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดในพื้นที่เพราะหากท่านที่เป็นผู้ดูแลและอยู่ในพื้นที่ไม่แจ้งแล้วเจ้าหน้าที่ก็คงจะรู้ได้ยากอีกทั้งขอขอบคุณผู้สื่อข่าวทุกท่านที่ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อให้เกิดความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อไปนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวนะครับในการแถลงข่าวจับกลุ่มยาบ้าถึง 6 ล้านเม็ดนะครับนี่ก็เป็นนโยบายนะครับในการปราบปรามยาเสพติดนะครับของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็นำแถลงเลยนะครับที่จังหวัดบึงกาฬของเรา ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา